สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาดูหอสุขวัฒน์กัน โดยตัวหอก็จะตั้งอยู่หน้ามอในซอยประชาอุทิศ 45 ค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะพามาดูที่อาคารเรียนก่อนเลย โดยการที่เราจะเข้าหอได้เนี่ยเราจะต้องใช้คีย์การ์ดแตะเข้ามาค่ะ แล้วเราก็เข้ามาข้างในกันแล้วนะคะ บรรยากาศข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโถงทางเดินนะคะ ต่อไปเราเข้ามาดูในห้องกัน ข้างในก็บรรยากาศประมาณนี้เลยค่ะ ดูสะอาดแล้วก็โล่งมากๆเลย โดยในห้องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเตียงนอนขนาดใหญ่ ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย และอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระเบียงสำหรับตากผ้าค่ะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังให้โต๊ะทำงานอีก2โต๊ะเลย แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้ด้วยใหญ่มากๆ แล้วก็ยังมีทีวีแล้วก็ไมโครเวฟให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีแอร์1ตัว เรื่องความปลอดภัยก็หายห่วงได้เลยเพราะมีกล้องวงจรปิดแทบทุกจุดเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีกล่องพยาบาลด้วย แล้วใต้หอก็ยังมีที่นั่งสำหรับพักผ่อนแล้วก็ทำงานด้วยค่ะ แถมยังมีปรินเตอร์ให้บริการอีกด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีบริการเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญด้วยนะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นซอยหน้าหอพักค่ะ ต่อไปเราก็จะพามาดูหอที่อาคาร C กัน บริเวณหน้าอาคารก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ พอเข้ามาข้างในเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลย ต่อไปเราเข้ามาดูภายในห้องกันค่ะ ภายในห้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ดูสะอาดแล้วก็โล่งมากๆเลย โดยในห้องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเตียงนอนขนาดใหญ่ ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยก็ยังมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เหมือนเดิมเลยค่ะ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังได้โต๊ะทำงานใหญ่ๆ1โต๊ะเลย แล้วก็ยังมีชั้นวางของกับกระจกให้ด้วย แล้วก็ยังได้ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เหมือนเดิมเลย แล้วก็มีแอร์ให้ด้วย1ตัว แล้วในอาคารนี้เนี่ยก็จะมีไมโครเวฟเตาอบแล้วก็กาต้มน้ำเป็นของใช้ส่วนกลางด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีตู้ยาให้เหมือนเดิมเลย ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นชั้นวางพัสดุของแต่ละอาคารเลยค่ะ แล้วก็ยังมีบริการเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญให้เหมือนเดิมเลย แล้วก็มีบริการตู้กดน้ำให้ด้วยนะ ใกล้ๆหอเนี่ยก็ยังมีร้านซักผ้าออโตริด้วย แล้วก็ร้านอาหารใกล้ๆหออีกมากมายเลยค่ะ ส่วน EP หน้าใครอยากให้ไปรีวิวหอไหนอีกก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย